อ่า finale วันนี้เรามาอยู่กับเกม PayDay ทู
นี่มึงอัดแล้วเหรอ
ใช่
เสียงแม่งไม่ต้อนรับเข้ารายการเลยนะมึง
Yes ดูหน้ากากกูก่อน
กูไม่เห็นกูเลือกปืนอยู่ ไป
เอาละ
อย่าช้ากดเลย
เออ เอฟ พี เอ็กซ์ ตกอยู่ที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบสอง
เวลาลง
ยี่สิบสี่
นี่แหละ
จะรอดไหม
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันก็จะค้าง แล้วพอ
จะรอดไหมเนี่ย
มา ขึ้น
มามาละ ready เลยพี่น้อง
หัวห้องยังไม่มาเลยหัวห้องง่วงซะแล้ว
หัวห้องแล้วง่วงไว้อะ
ห้องเหนื่อยไงแต่พรุ่งนี้หัวห้องมีสอบ
เออไปพรุ่งนี้มึงสอบนี่
ใช่จบตานี้ก็คงต้องไปแล้วแหละ
เออ
อะไรเนี่ยเซนชี่ไม่เอาเอาตัวไปแฮกดีกว่า
ไปไปเลย
ไอ้เฮียนี่ก็แบก
Payday หนึ่งวันเองเหรอ
เออจะเอากี่วันล่ะ
อยากได้เจ็ดวันเต็มอะ
พ่อมึงมีด้วยเหรอไอ้สัตว์เจ็ดวัน
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไอ้บ้า
ออกมาแล้ว
เป็นไงแต่งตัว stealth ดีเปล่า
อือหือจัดเต็มแน่นชุดกันเลยทีเดียว
stealth เว้ย stealth เรียกชุด stealth ของกูนี่แหละเดี๋ยวกูเดินสำรวจก่อนอี
อืม นั้นชุดที่กูใส่อยู่ก็เป็นชุด
เจ้าของ
stealth ของกูดิ
อืมใช่อันนั้น stealth มึง stealth กูเว้ย เดี๋ยวกูจะแปลงร่างให้ฟิน ตามกูมานี่
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแปลงร่างอะ
แปลงร่าง
แปลงร่างคาเมนไรเดอร์
อ่า เออโอ้ เดี๋ยวกูดูกล้องก่อน
อุ้ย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 โอ้โห frame rate ตกอยู่ที่หกแป๊บหนึ่ง
มึงเฝ้า อย่าให้ใคร เฮ้ยมีคนมาด้านข้าง
เคลียร์ให้กูก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮียพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวกูปรับวิดีโอก่อน โอ้โห แป๊บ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 โอเค โอเคลื่นไหลเลย โอ้โอ้โอ้ทำไมอยู่ดีกระตุกแหลกแหลกอีกแก้ว
อ๋อเวลาเปลี่ยนภาพ
รู้สึก ลื่นไหลแล้วนะ
ไม่มาเลยมึงมาดูกล้องเห็นกล้องใช่ไหมเอ้ยไปดูกล้อง
ฮะ
ไปดูกล้อง
กูไม่รู้มึง
บอกให้มึงดูกล้องเดี๋ยวยามกูเคลียร์เองไอ้เจ้าพระคุณบน
โอเค
ช่อง
yes sir
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์กล้องตรงนี้ก่อนไอ้สัส
โอเค
จะมีกล้องหลังคากับกล้องหลังที่กล้องประตูหลังที่ดูไม่ได้แล้วเพราะกูทุบทิ้งไปแล้ว อย่าดูเลยมึงดูไปก็มีประโยชน์อู้ยาม เฮ้ยยามไปไหนวะ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วได้เวลาฆ่า
เออยาแม่งกำลังออกอยู่
เดี๋ยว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 กูแอบก่อนเดี๋ยวกูแอบก่อน ขึ้นมาปะวะขึ้นมาดิพี่ยังไม่ขึ้นอีก
เออมึงทำลายกล้องไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเห็นนะใครเห็นไอ้สัตว์ตกใจหมด
กูดูได้แค่นี้ว่ะ
เออมันขึ้นมามึง มันมันออกมาปะล่ะเอ้ยมันสงสัยแล้ววะ ไอ้เหี้ยวอริเออร์มันมีคนเห็นมึงมันไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์หาย
ไหนไหนไหน เคลียร์ยัง
ไม่มีใครรู้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เฮ้ยมียามมียามอยู่ยามอยู่ข้างในหนึ่งตัว
ไอ้ตัวบนตัวบนกูเคลียร์บนแล้วตัวนึง
อยู่ข้างในหนึ่งคนอะ
อือ
กูดูก่อนว่ามาแถวกูเปล่า
ดูดิจะรอดปะวะ
เฮ้ยแม่งออกมายามบอก
มันเห็นแล้ววะวอริเออร์
มันเห็นกู
ชิบหายแล้ว
อืมมึงไม่น่าไปทำลาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะกูทานไอ้เหี้ย
บูเลย
หายแล้วพลโพลิส โอ้ยตำรวจมึงไปแจ้งเพราะกล้องเสียเนี่ยนะไม่ทำลายก็ไม่ได้วะเลยมันฝังประตูทางขึ้น เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
บูเลยใช่ไหม
บูเลยเข้าเข้าไปจับคนไว้จับคนไว้
เอ้ย ก้ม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 ลง
ไปไหนหนีไปไหนจ๊ะลงหมอบลงเลยจ้ะสองตัวเนี้ย จะไปไหนกันจ๊ะตัวเธอจะไปไหนจ๊ะตัวเธอ
กระเป๋าอยู่ไหน
ที่กูเนี่ยกูแบกอยู่มึงแหกตาดูบ้าง
รีบมาเลย โอเค
จะไปไหนจ๊ะตัวเธอ
ข้างข้างนอกเคลียร์ละข้างหน้าตรงนี้ ตำรวจมาตำรวจมา
พ่อมา
โอ้ยตำรวจมาที frame rate ตกเป็นไรกูถ่ายเกมนี้ frame rate ตกเลย
จะไปรู้ไหมล่ะ
กูต้องปรับภาพอื้อหือดาว
อืมอ่ะกูปะ
แบบนั้นเนี่ยยากจน
ใช่ยากจนไงตังค์ซื้อการ์ดจอไม่ค่อยจะมี
มึงเอาตังค์ซื้อการ์ดจอมาให้กูดีกว่าไหม
ไม่ดี
เออมึงเอาการ์ดจอมึงมาให้กูมาเนี่ย เรา
ก็ไม่ดีเหมือนกัน
เรามาสลับการ์ดจอกัน
อ้าวตำรวจทะลุกำแพงตำรวจรุ่นไหนนะเฮ้ยมาทะลุมาเป็นเดอะแมทริกเลยสัตว์
ฮะ ตำรวจเชี่ยฮะ
ไม่รู้เดินทะลุกำแพงได้ด้วยโค้งตาย
เนี่ยซ่อม
ดู skill กูดู skill กูเร็วปะล่ะ เร็วดิโว้ยเอ้าซ่อมกำแพงเสร็จแม่ง bug นี่หว่า
บักอะไรอีกอะ
ไอ้ bug ไอ้เนี่ยเอ้าไอ้ barrier มึงมาจับคนมัดไปดิตำรวจจะได้ไม่กล้าถือกับเรา
เออเอ้ยกูมีตัวประกันเว้ย
กูใช้ อี ซี เอ็ม แจมก่อน
มึงไม่น่าไปยิงกล้องวงจรก่อนเลย
กูไม่ได้ยิงเว้ยความจริงอะมันต้องต้องมาครบคนด้วยมันถึงจะปลอดภัยคนหนึ่งเฝ้าประตูคนหนึ่งดูกล้องคนหนึ่งคนหนึ่งดูยาม
แม่งเป็นบอทไงเข้าใจปะ
ก็ใช่ไงแม่งเป็นบอทไงมันเลยเราเลยสั่งมันไม่ได้
เออเพราะบอทแม่ง โง่
ถ้าเราสั่งมันได้ก็โอเคอยู่นะ
เออ
เฮ้ยกูแบกกระเป๋าเอ้ากูเอา อี ซี เอ็ม มาดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยโอ้ ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
มาเดี๋ยวมา
ปรับภาพเป็นโลทีลื่นไหลภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยสักเท่าไหร่เลย
เดี๋ยว ความจริงอะถ้าไม่อยากให้สัญญาณดังต้องบุกยึดนี่เว้ย ห้อง security บั๊กปะวะ ไม่น่าบั๊กว่ะเสียแล้วไปสองแล้ววอลเลอร์ซ่อมกูซ่อมก็ได้
โอเคกูซ่อมละ อะ
เออบั๊ก
บั๊ก
เย็ดแม่งยังไม่เอาออกอีกเนี่ย
โอ้ย
ยิงปืนได้แม่นเลยกู
โอ้โหตำรวจมากองเลยอยู่ตรงนี้เนี่ย
ปวดตำลุน
คุณตำรวจ เอ๊ะ
เฮ้ยมีคนมาช่วยกูแล้วใครวะ
เจอเดดล็อกเกอร์
ดี อาร์ เค
ดี อาร์ เค
ถ้ามึงชื่อฮาร์ดนะ
โอ้ที่เรา นี่เราเจอมิสเตอร์เดดล็อกเกอร์ไทยแลนด์ด้วยไทยด้วย
เอาเหรอเพิ่งจะเห็นไทยใครวะตะโกนไม่ด่าเลยใครวะ กูกำลังบู๊อยู่ไม่เห็นนะเนี่ยแหกขี้ ตาดูบ้างเออเดี๋ยวตะโกนด่าก่อนไม่ใช่แล้ว ทำไมเราใส่ถุงมือเหมือนกับเป็นหมอวะ
ไม่รู้ว่ะ นี่ไงใส่ถุงมือนี่ไงไม่อยากทิ้งรอยมือ อุ๊
รอยนิ้วมือ
เออ เออค้างเออหายค้างละ
มันเวลอะไรวะเวลร้อยเย้เจอเวลร้อยสองตัววอลเลอร์เวลขึ้นแน่มึงวันนี้
แน่ใจเหรอ
โคตร แน่แน่ใจ มันทำอะไรมันวะมันแฮกปะวะ เฮ้ยรอบลงรอบลง
ถ้ากูได้การ์ดจอใหม่กูจะดีใจมากเลย
เดี๋ยวไว้ซื้อให้หลังของหลังปีใหม่จะซื้อให้เป็นของขวัญ
ขอบคุณครับ
เพราะช่วงปีใหม่ไม่มีตังค์ไงเดี๋ยวหลังปีใหม่จะซื้อให้ เอาแค่พอเล่นแล้วลื่นนะไม่มีตังค์ซื้อเยอะ
เออแค่นี้ก็โอ้โหเนี่ยกูขอบคุณมึงเลยว่ะ
อ่าจำไว้แล้วทุกท่านเดี๋ยวผมซื้อให้มันเป็นหลังของขวัญหลังปีใหม่ครับเพราะช่วงปีใหม่ต้องไม่มีตังค์แน่นอน เอาไปเที่ยวหมด โอ้ยพี่เอ้ยพี่ตำรวจ ยิงกูจังเลย
เออบั๊กกูยังซ่อมไม่เสร็จเลย
<laughs> ก็ก็ดีเออมันทำอะไรวะ อ๋อมันวางกระเป๋าเฮ้ยเฮียแฮกแฮกปะวะ
ใคร
ทำไมกระเป๋ามันเยอะจังอะ
ใครแฮก
เนี่ยกระเป๋าปืนมันอะ
เออ
มันเยอะไปปะวะ กูมี skill กูยังไม่เห็นเยอะขนาดนี้เลย
กูว่าแม่ง
อ่ะช่างมันช่างมันไม่ว่ากัน
เออช่างมันถือว่าเป็นบุญเราละที่เจอแฮกวันนี้
อีก ใช่ ทุกทุกท่านนี่คือบั๊กของผมนะครับวอลเลอร์เอาบั๊กเปล่าได้มาตัว
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเราไม่อยากเล่นบั๊กแบบนั้นอีก
<laughs> เฮ้ยมันยังไม่หายจริงนะเว้ยโคตรข้องใจอะมันเป็นอะไรของมันไม่รู้
เออนี่เหรอ
นี่ไง
มันมาแล้วบั๊กนี้
อ้าว พ่อมึงออกไปออกไปไล่ นะครับนี่คือบั๊กนะครับเมื่อผมกด delete จะมีไอตัวอย่างนี้ออกมานะครับกดได้เรื่อยๆด้วยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
อย่ากดอย่ากดกูขอร้องอย่ากด
มันแหลก <laughs> ใช่ป่ะมันแหลกไม่
อย่ากดมันเลยแหลกเดี๋ยว เอฟ พี เอส กูเหลือสิบ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ดูคอมกูด้วยดูคอมกูด้วย ดูการ์ดจอกูก่อนก่อนที่คุณจะเสก
เอส โหการ์ดจอมึง GeForce เลยนะเว้ย
อืมรู้ GeForce แต่มึงดูการ์ดจอเก่ากึกขนาดไหนอะ
อ้าวชิดเคลืมเอาไอ้เลื่อยมาว่ะ มาเร็วเดี๋ยวกูออกเข้าใหม่ก่อนนะเดี๋ยว
เออ
มาเอาเลื่อยก่อน
ห้องมันเซลล์มันจะหลุดปะ
เฮ้ยกูเป็นหัวห้อง เกือบไปแล้วไอ้เหี้ยต้องปลดล็อกแล้ว ลืมไปมันใช้เลื่อยชิบหาย
เดี๋ยวกูตัดคลิปก่อนแม่งเปิดยัง
ขึ้นรถขึ้นรถจะได้ดูเหมือนจริง
เดี๋ยวมาละ อีกตัวหนึ่ง เมื่อไหร่แม่งจะตายวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่กูว่ามันไม่ตายว่ะ
เออ
โอ้โห Mister Dark ได้หมดเลยไอ้ Mister Death ได้หมดเลย
ได้เลย
ดูดิลองคลิกช่องที่สองนี่จะบอกว่าใครฆ่าได้เยอะสุดอะไรอย่างงี้
ฮะ
อะไรวะเฮดเฮียเหรอ
เฮด เฮดนี่ไงย่อมาจากเฮนไต
ไปโพง
ได้เลยวะ ชุบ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 
ได้ปืนเหนียวโว้ย เจ๊
ได้เลยวะ
นี่ก็บอกเก็บเสียง
สี จบแล้วใช่ไหม
<laughs> หน้ากากไม่ถูก ดวงดีจังเลยมึงไง
อืมอยากได้บ้าง
หน้ากากไม่ถูกจังนะมึง